ที่สุดก็มาถึงเรื่องสุดท้ายที่ใครเนี่ยรอคอย ซึ่งนั่นก็คือการตามล่าหาตัวตนที่แท้จริงของซานิหรือว่าซิมซาแชมป์หญิงคนแรกของ True Academy Fantasia ซีซั่น6นั่นเองค่ะ เพราะเขาว่ากันว่านะคะ สาวเท่คนนี้มีอะไรซ่อนอยู่ในตัวไว้เพียบ ไม่ว่าจะเรื่องความสามารถบุคลิกและที่สำคัญ เรื่องหัวใจ เพราะว่าเธอคนเดียวก็มีเข้ากับสาวหล่อหนุ่มนักดนตรีนอกวงการ และที่สำคัญกับนายออฟเพื่อน AF ซะด้วย อยากรู้จริงๆค่ะว่าซิมซ่าคนนี้จะชอบทางไหนเอาไงกันแน่ เอาล่ะใครที่อยากรู้เรื่องนี้ตามไปสืบกันเลย อย่างแรกที่ต้องสืบเลยก็คือเรื่องความฮอตของเธอก่อนเข้าบ้านค่ะ เพราะเรื่องของเรื่องเราตามไปสืบมาได้ว่า ตอนที่เธอร้องเพลงอยู่ที่เนี่ยมันได้เกิดคดี love ขึ้นมาระหว่างเธอและเธอคนแรกที่เป็นข่าวด้วยกันนี่แหละค่ะ ซึ่งเราก็ตามไปสืบมาได้ว่าเธอมีชื่อว่าปุ๊กวรณีจันทร์สุวรรณศิลป์แถมยังมีดีกรีเป็นถึงอดีตนักกีฬาฟันดาบทีมชาติเชียวนะคะเนี่ยและความสนิทของทั้งคู่จึงทำให้ได้ขึ้นปกนิตยสารแอคทอมแอคพร้อมกันเลยทีเดียวนะเนี่ยและความสัมพันธ์กับคนข้างๆกายในข่าวเนี่ยจะพิเศษขนาดไหนตามไปสืบที่ต้นสังกัดกันเลยค่ะ
ซานิมาขึ้นปกเล่มนี้ได้ยังไงคะ
เขามาเป็นเพื่อนน้องคนที่จะมาถ่ายแบบ
คือคนที่อยู่ในปกด้วยกัน
ใช่เขาคิดว่าเป็นงานก็เหมือนกับว่ามีรายได้เข้ามา แต่ว่าจริงๆเขาก็เป็นเพื่อนสนิทกันนั่นแหละแต่ว่าไม่ใช่ประเด็นที่เขามาถ่ายก็เป็นเพื่อนกันครับแต่ว่าเขาก็ คนนี้เขาไป พอดีไปเรียนต่อเมืองนอกเขาก็เลยห่างๆกัน
แล้วคิดว่าจะมีโอกาส เรียกน้องซานิมาถ่ายปกอีกไหมคะ
อ้าวก็ตั้งใจไว้แล้วแน่นอน
ถ่ายคู่ใครล่ะคะเนี่ย
ซานี่นะครับ ต้องถามเขาเลยว่าเขาอยากถ่ายคู่ใครเพราะตอนนี้ ค่อนข้างสับสนเล็กน้อยละ
โอ้ยขนาดพี่บอกกสุดหล่อยังงงงงงงแล้วคุณผู้ชมจะไม่งงเหรอคะเนี่ย สืบให้ได้ไล่ให้ทันมันต้องตามคอนเซปต์ค่ะบุกถึงที่บี้ถึงถิ่นเพราะนอกจากจะมีเรื่องสาวหล่อมากวนใจแล้วยังมีหนุ่มนักดนตรีที่ชื่ออุ้ยเข้ามาเกี่ยวข้องให้แฟนคลับในสับสนอีกด้วยนะเอาละค่ะตัวตนของซิมซ่าเนี่ยจะเป็นยังไงตามไปสืบจากคนแถวบ้านกันเลย
มีคนมาส่งมั้งไหมคะ
ก็มันก็น่าจะมีนะครับ
ส่วนมากเป็นผู้หญิงผู้ชายที่มาส่งน้องเนี่ย
ก็มีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชายมีทั้งทอมด้วย
<laughs> หลายประเภท
ครับ
แต่ว่าที่เห็นมาตั้งแต่อยู่ที่นี่มาเด็กๆนี่คือก็น่า
ส่วนมากจะมีแต่ผู้หญิงเพื่อนผู้หญิง
อ๋อเพื่อนผู้หญิงจะเยอะกว่า
ครับ
สรุปว่ามีผู้หญิงมามากกว่าเก็บข้อมูลเอาไว้เดี๋ยวไปสืบกันต่อ เอาล่ะมาถึงที่มีล้อจะไม่บุกบ้านเอาละค่ะถึงหน้าห้องเราด้วยแหละเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกไปหาซานิกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบุกบ้านนะคะวันนี้
พอได้ครับเชิญครับ
นี่คุณพ่อคุณแม่ของซานินี่คะไม่ผิดห้องแน่ค่ะวินี่ยังไงล่ะคะตุ๊กตาตัวสำคัญของเธอตั้งอยู่กลางบ้านเชียวนะส่วนเนี้ยรูปสมัยเด็กของซิมซ่าแบบว่าสวยใสมวยได้ใจจริงๆนะคะส่วนตอนเนี้ยก็รู้สึกว่าจะเริ่มโตเป็นสาวแล้วแหมตอนไม่มีขนตาก็สวยใสเข้าท่าเหมือนกันนะเนี่ยเอาล่ะย้ายไปอีกฝั่งดีกว่าค่ะโอ้แม่เจ้านี่มันกล่องของขวัญของแฟนคลับทั้งนั้นเลยนี่คะโอ้ยมากมายก่ายกองเยอะแยะขนาดเนี้ยเรียกว่าซานินะชอบอะไรก็คนเอามาให้กันเพียบเห็นแบบนี้แล้วก็ยืนยันได้ว่าแฟนคลับของซานิมีมากมายจริงๆค่ะแต่ว่าของขวัญที่สะดุดตาสะดุดใจสุดๆคงต้องยกให้ชิ้นนี้ค่ะว้าวนาฬิกาสุดหรูเรือนนี้ที่เราแอบไปสืบราคามาว่าประมาณหลายหมื่นบาทเชียวนะคะคุณผู้ชมโอ้ยฟังราคาแล้วอยากจะเป็นลมจ้าเป็นลมไม่ได้ค่ะเพราะหน้าที่ของเราก็คือตามล่าหาตัวตนของซานิไปค่ะไปสืบข้อมูลกันต่อเลยค่ะนั่นนั่นนั่นกีตาร์ตัวโปรดของซานิยืนยันว่าตัวจริงชอบเล่นดนตรีแน่นอนส่วนเนี้ยก็โต๊ะเขียนหนังสือที่เป็นระเบียบเรียบร้อยพร้อมกับเบาะเก้าอี้ลายไทยที่ยืนยันว่าเธอน่ะเป็นสาวไทยแน่นอน <laughs> ส่วนนี้ก็เตียงนุ่มๆของเธอค่ะอุ้ยมีรูปนี้ติดไว้บนหัวเตียงซะด้วยไม่ธรรมดาจริงๆนะเนี่ยแล้วส่วนในเตียงล่ะคะมีอะไรซ่อนไว้หรือเปล่านะ จะโอ้ยนี่มันตุ๊กตาลิงตัวโปรดของซานินี่คะอุ้ยเอามาหลบไว้ตรงนี้นี่เองโอ้ยแต่ว่าดูสิคะคงจะโปรดจริงๆเนาะเพราะสภาพเนี่ยมันเป็นแบบ <laughs> ว่า ได้โปรดเอาไปเก็บดีกว่าไหมอะฮะพาจากฝั่งนั้นก็มาต่อกันที่โต๊ะเครื่องแป้งค่ะโอ้โหดูสิคะเครื่องประดับนะเพียบเลยค่ะแสดงว่ารักสวยรักงามไม่ใช่เล่นๆเลยนะเนี่ยแถมตรงนั้นค่ะยังมีสัญลักษณ์ประจำตัวนี่ค่ะยังกล่องขนตาเก็บสต็อกไว้เพียบเลยอุ้ยขาดไม่ได้เลยนะจ๊ะอ้าวยังไม่หนำใจนี่ยังตามไปลื้อ accessory ของเธอมาได้อีกเพียบเลยนะคะดูสิคะเข็มขัดโซ่สร้อยแหวนแว่นตาอุ้ยอะไรต่อมีอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลยละค่ะยืนยันว่าเป็นสาวมั่นที่ชอบแต่งตัวจริงๆแต่ที่สุดของที่สุดที่เราจะจับความเป็นตัวตนของซานิได้มากที่สุดต้องเป็นที่ตู้นี้แหละค่ะเอาล่ะนับ1 2 3เดี๋ยวมาเปิดตู้ดูกันเลยโอ้ ดูสิคะคุณผู้ชมมีแต่เสื้อแขนยาวแล้วก็เสื้อกั๊กเสื้อแจ็คเก็ตเท่ๆตามสไตล์สาวนี้เธอทั้งนั้นรับประกันว่าเป็นสาวเท่ตัวจริงแต่ว่า เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะตรงมุมนั้นค่ะมีอะไรซ่อนไว้เนี่ยอุ้ยดูขอดูหน่อย ว้าย นี่มันกระโปรงสั้นนี่จับจีบสุดหวานนะของใครมาหลบซ่อนๆไว้ตรงนี้ค่ะไม่ได้การแล้วล่ะค่ะหอบเอาหลักฐานทั้งหมดไปสืบจากคุณแม่โดยด่วนเลย
เอ๊ะทำไมมีกระโปรงนี่ของใครคะ
อันนี้ของซานิค่ะ
ซานิใส่ตอนไหนคะเนี่ยช่วง
ใส่ตอนช่วงเบ็ดตอนที่เขาผมยาว ค่ะตอน
ผมยาวใส่กระโปรง
ใช่ค่ะ
แล้วตอนผมสั้นนี่หยิบมาใส่มั้งไหมคะ
ไม่เห็นใส่เลยใส่แต่กางเกง
เอ๊ะตกลงซานินี่จะเป็นแนวหวานหรือแนวเท่คะคุณแม่
ทั้งสองอย่างค่ะ
แหม ไม่มาถึงที่เนี่ยแล้วจะรู้ไหมล่ะเนี่ยว่าซิมซ่าก็เคยเป็นซิมหวานเพราะกระโปรงตัวโปรดตัวนี้มาแล้วด้วยอี ตามสืบข้อมูลมาทั่วห้องขนาดนี้นะคะ คราวนี้เราก็จะตามไปสืบความรู้สึกของคุณพ่อคุณแม่ของเธอกันบ้างดีกว่า ว่าสรุปแล้วเนี่ยซานิเป็นคนยังไง แนวไหนกันแน่คะเนี่ยพ่อแม่
เรื่องแรกที่ต้องถามเลยเรื่องหัวใจ
หัวใจยังว่างครับ
คุณพ่อ
ลูกนะครับลูกไม่ใช่พ่อ หัวใจยังว่าง
คนแรกเลยค่ะแบบว่ากระแสเยอะมากอุ้ยผู้ชายคนที่ขึ้นไปฟาดแอม
อ๋ออันนั้นเป็นวง เขาเป็น
Lady the Dark
Lady The Lark เพราะว่าเขาไปแข่งเบียร์ยี่ห้อหนึ่งอ่ะ แล้วเขาก็ได้แชมป์กันมา มันก็เป็นวงตอนนี้วงก็แตกแล้ว
แล้วตกลงใช่แฟนไหมคุณพ่อ
ไม่ใช่ยังไงก็ไม่ใช่เพื่อนแต่
เพื่อนกัน
คล้ายๆกับมันสนิทอ่ะจนคนเขาคิดว่าเป็นแฟนมันไม่ใช่แฟน รับรองไม่ใช่แฟน
หมายถึงว่าที่น้องมีแฟนมาทั้งหมดนี่คือบอกคุณแม่หมด
บอกหมดค่ะ
แล้ว
บอกหมด
ที่บอกมานี่เป็นส่วนมากเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงนะคุณแม่
ที่เป็นแฟนเขาก็เป็นผู้ชายที่บอกจริงๆเลยที่ตอนนั้นเขายังเรียนม.4 ม.5 อยู่อย่างเงี้ย
มีผู้หญิงด้วยไหมคะคุณแม่
นี่ค่ะก็เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะคบแล้วก็เลิกกัน <laughs> แม่ก็ถือว่าเป็นผู้หญิงด้วยกันมันก็ไม่เสียหายอย่างนี้
ก็เพื่อน เป็นเพื่อนมากกว่า
ไม่เป็นไรก็
คุณพ่อคุณแม่ยืนยันพร้อมกันมาแบบนี้แฟนคลับ happy สุดๆเลยล่ะค่ะ ถึงฝั่งเนี้ยจะยืนยันแต่เราก็ไม่ปักใจเชื่อ 100% หรอกค่ะ เพราะว่าจากหลักฐานเก่าๆที่เรานะขุดมาได้พี่อุยคนเนี้ยดีกรีไม่ธรรมดาจริงๆ เพราะว่านอกจากจะได้ขึ้นไปโชว์ฟาดแอมบนคอนเสิร์ตร็อกที่ผ่านมาแล้ว เขาน่ะยังได้ยืนติดระยะประชิดกับคุณพ่อคุณแม่ตั้งแต่วันที่ซานินะเข้าบ้านเชียวนะ ไปค่ะไปตามล่าหาตัวหนุ่มคนเนี้ยตามสถานที่ที่สายของเรารายงานมาดีกว่าอุ้ยนั่น นั่นยังไงล่ะคะเจอตัวเขาให้แล้ว อย่ารอช้าคว้าตัวมาสอบปากคำกันเลย
พี่อุ้ยนี่คือคนที่เขาพูดกันว่าเป็นแฟนซานิใช่ไหมคะ
อ่
ไม่ใช่ครับ
แล้วทำไมเขาบอกว่ามีกระแสว่าเป็นแฟนตัวจริงเลยเนี่ยคนนี้ชัวร์
ก็เหมือนกระแสมันมาคงมาแบบผิดๆหลายอย่างครับ
อือหือ
ครับ
เขาบอกว่าตอนที่ซานิ อยู่ในบ้านจะมีพูดถึงพี่อุ้ยพี่อุ้ยบ่อยๆแล้วเขาจะมีอาการเขินอายด้วยแล้วทำไมเขาต้องเขินอายล่ะถ้าไม่ใช่แฟนอ่ะ
ก็อาจจะเขินแบบว่า เป็นพี่ที่สนิทกันเลยครับ แต่ก่อนผมเล่นดนตรีวงเดียวกับซานิครับ
พี่อุ้ยตัวจริงมีแฟนหรือยังคะเนี่ย
มีแล้วครับ
มีแฟนแล้วไม่ได้ชื่อซานิ
ไม่ใช่ครับ
แหม เสียงดังฟังชัดว่ามีแฟนแล้วขนาดนี้งั้นก็หลุดคดีละค่ะ ในเมื่อสาวหล่อก็ห่างไปหนุ่มใหญ่ก็มีแฟนแล้วเอาละสิคราวนี้ก็คงเหลือแต่หนุ่มตีหน้าเดียวคนคุ้นเคยของเราซะแล้วใช่ไหมว่าจะมีลุ้นหรือไม่มีลุ้นแต่ว่าก่อนจะสืบเรื่องนี้เราไปถามถึงตัวตนที่แท้จริงจากปากของซานิกันก่อนดีกว่าค่ะ
คือหนูระบุเพศไม่ได้อะ <laughs> แบบคือระบุเพศไม่ได้จริงเพราะว่าแบบ ความรู้สึกหนูนะคือพ่อแม่หนูก็ไม่เคยมากีดกันว่าแบบ เอ้ยต้องเป็นแบบนี้นะคุณต้องเป็นแบบนี้นะอะไรเงี้ยแต่หนูรู้สึกว่าเขาเปิดให้หนูมากถ้าเกิดเพื่อนลูกคนไหนที่เข้ามาแล้วคนนั้นดี เขาเปิดให้หนูแบบเฮ้ยคุณคบได้เลยแต่ถ้าไม่ดีจบ หนูก็เลยรู้สึกว่าคนเราคบคนดีๆไว้อะไม่เสียหายไม่ว่าเขาจะเป็นเพศอะไรแบบ จะเป็นหญิงเป็นชายเป็นเกย์เป็นกระเทยเป็นทุกอย่างคือหนูได้หมดค่ะจริง
เอาละค่ะงั้นได้เวลาถามเรื่องหนุ่มคนสุดท้ายตกลงยังไงกันจ๊ะ
โอ้โห ถามไม่ให้ตอบเลยนะ ก็คิดว่าจะเป็นจริงไหมมีคนลุ้นอยู่ใช่ไหม หนูว่าลุ้นอีกสักพักหนึ่งว่า ลุ้นไปก่อนคือตอนนี้มันทุกคนแบบสนิทกันมากอะค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่า ไอสิ่งที่ให้กันมันคือความเป็นเพื่อนมากๆเลยแล้วเลยไม่ได้มองอย่างอื่นเลย
โดนยิงเข้าไปตรงๆซานิถึงกับงงเลยล่ะค่ะเอาล่ะ